อ้าวจบซีซั่น54 แล้วทุกคนปุ๊กจบที่อันดับ 34 นะคะ เพราะว่าเวลาเล่นกับ rank อ่ะไม่ค่อยได้เล่นประจำวันละครั้งช่วงกินข้าวอ่ะเวลานั่งกินข้าวไม่มีอะไรทำกินไปข้างนึงแล้วก็เล่นเกมไปข้างนึงตอนนี้ก็จบไปที่อันดับ 34 รับรางวัลดู ทุบทุบทุบตุ๊บดูซิว่าได้อะไร ลุ้นแค่ว่าจะได้การ์ดที่เราไม่เคยได้หรือเปล่า พอจบซีซั่นที่นะคะก็มารับการ์ดกันทุกคน เนี่ยมันจะได้เยอะนะคะ โอ้ นี่ไงตัวใหม่มีตัวใหม่ด้วย ได้มาตัวเดียวเอง โอเค รับรางวัลจ้า เรามาดูนะว่าเราเริ่มซีซั่นที่อันดับเท่าไหร่น่าจะอันดับ10นะเดาว่าน่าจะอันดับ10ปกติก็เริ่มประมาณนี้แหละ โอเค Silver League ค่ะ เรียบร้อยทีนี้นะคะการที่เราได้ซ้ำนะคะเกิน4ใบเราก็ขายทิ้งค่ะเข้ามาขายในคอลเลกชันแล้วก็ Recycle Extra นะคะ โอเครีเลย ได้มาอีก 3,000 นี่นะคะตัวละครที่ปุ๊กมีก็จะขาดตัวเดียวก็คือเบต้าแคโรทีนาสำหรับ plant นะคะส่วนซอมบี้ก็ขาด1ตัวก็คือตัวฮิวกับกันทคาสปุ๊กก็ไม่มีเหมือนกัน ไม่รู้จะปลดล็อกได้เมื่อไหร่ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันยังมี plant ที่เราไม่มีอยู่หลายอันเลยทุกคนเราก็เอาแบบว่าเราก็สามารถ craft ขึ้นมาก็ได้ อุ้ยตัวนี้ก็ดี แต่ตัง craft ไม่พอ เอาไม่เป็นไร ไปเล่น Challenge Mode กันดีกว่า วันนี้นะคะเป็น Challenge Mode ประจำวันที่ 19 เดือน 7 2565 ค่ะเราได้เล่นเป็น Zombie Infinity ตัวแรกก็คือทำให้ซอมบี้ทั้งหมดนะคะติดสถานะ Deadly แล้วก็จั่วการ์ด1ใบ Super Power Trick อันที่ 2 นะคะทำให้ซอมบี้นะคะซ่อนใน Gravestone แล้วก็จั่วการ์ด1ใบค่ะ Power Trick อันที่ 3 ค่ะทำให้ซอมบี้1ตัวนะคะ damage บวก3แล้วก็ Power Trick อันสุดท้ายนะคะ Triple Threat สร้าง2 Infinity Clone ที่มี damage 2เลือด1นะคะใน Random Lane ซึ่งสามารถเกิดในน้ำได้ด้วย เอาละทางฝั่ง plant นะคะเขาจะมีตัวนี้มา Sapling นะคะตัวนี้เมื่อทาง plant เล่นนะคะก็จะสามารถสร้าง Sappy Place ได้เป็นการปูพื้นนะคะแล้วจะทำให้ซอมบี้ที่อยู่ในเลนเนี้ยเนี่ย damage -3ค่ะโอเคมาดูกันว่าวันนี้จะได้เจอกับใครวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วด้วยใช่ปะวันที่7ก็ได้รับรางวัลอีกแล้ววันนี้ Citron vs Infinity ค่ะ เริ่มต้นนะคะเลือด20 20นะคะทางนู้นเนี่ยเล่น Sapling มาแล้วก็ปูพื้นเรียบร้อยแล้วด้วยเดี๋ยวก่อนนะเราขอ เลือกซอมบี้ที่ เก่งในช่วงต้นเกมก่อน โอเค ใน gravestone เรามีตัวนี้ค่ะ Binary Star ค่ะ ตัวนี้เป็น Dancing Zombie นะคะ จะทำให้ซอมบี้ที่เราลงเล่นทั้งหมดนะคะทำ Double Damage ค่ะ อย่างเช่นสมมติว่าเรา damage 3ใช่ปะแต่ว่าพอเรายิงไปเนี่ยจะกลายเป็น 6 ค่ะ คือ double เลยทุกคน เอาล่ะ รอบแรกเนี่ย เราจะเล่นช่วง tick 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 turn tick turn กับตัวนี้ โอเค พื้นตัวนี้นะคะ จะทำให้ซอมบี้ที่อยู่เลนนี้ damage -3 ดังนั้นตัวนี้ก็เลยกลายเป็นไม่มี damage เดี๋ยวเราเล่น Imp ก่อนค่ะ เป็น skill ของเรานะ โชคดีที่มากันตัวนี้พอดีเลย อ่ะ ปึ๊บ นี่ไง ยิง damage คูณ2ทุกคน ตัวนี้ก็ยิงเข้าไป4นะ โอเค เดี๋ยวเราจะเอาไว้ตรงนี้ โอเค มันน่าจะสร้าง plant ไว้ตรงนี้แหละ เพราะว่าตัวนี้นะคะ เมื่อสร้าง damage เดี๋ยว มันดึงเราไปปะโอ้ ตัวนี้นะคะ plant ชื่อว่า Hot Date นะคะ เมื่อเล่นเนี่ยจะย้ายซอมบี้มาที่เลนนี้นะคะ แล้วก็เมื่อตัวนี้ถูกทำร้าย ก็จะสร้าง3 damage ให้กับซอมบี้ที่อยู่เลนนี้ เท่ากับว่าซอมบี้ตัวนี้จะตายค่ะ แต่ว่าซอมบี้ตัวนี้ของเรานะคะ เมื่อโจมตีเข้า plant hero ได้นะคะ ก็จะจั่วการ์ด1ใบ ก็จะสุ่มการ์ด1ใบ แล้วก็มูลค่าการ์ดก็จะถูกลง1สมอง อ่ะ ไม่เป็นไร เสียดายตัวนี้อ่ะ ตัวนี้ดีมากเลย โอเค สุ่มการ์ด1ใบค่ะ ปั๊บ ปั๊บ เอาละเดี๋ยวเราจะเล่นการนี้กันค่ะ ซอมบี้ที่อยู่เลนนี้นะคะจะมี overshoot 3 damage นะคะ เดี๋ยวเราจะเล่นการ์ดปูพื้นเอามาไว้ตรงนี้ในช่วง trick turn อ้าวงั้นเราวางไว้ตรงนี้นะ อันนี้ เปลี่ยนไว้เลนนี้ โอเค อ่ะทำก่อน3 damage overshoot ก่อน3 damage ปั๊บ โอเค สุ่มการ์ด แล้วก็ยิงอีกทีนึง ปั๊บ ติด meter block ค่ะ ไม่เป็นไร โดนยิง อันนี้ก็ยิงไป2ต่อไปเดี๋ยวเราเล่นตัวนี้ดีกว่านะคะ Tomb Raider Zombie นะคะ ตัวนี้เนี่ยพอเล่นเนี่ยจะติดสถานะ gravestone ค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดตัวนี้นะคะทำร้าย plant hero ได้นะคะ ก็จะสร้าง gravestone ใน random lane แล้วใน gravestone นั้นจะมีอะไรก็ไม่มีใครรู้หรอก อ่ะ ฉันลงผิดว่ะ เดี๋ยวนะ ฉันดูตัวนี้ แต่ฉันไม่ดึงตัวนี้ลง แม่เจ้า ทำไมฉันงงตัวฉันเองอย่างนี้เนี่ย อ่ะ ไม่เป็นไร ยิงไป3 1 โดน2 โอเค แล้วตัวนี้ก็ยิงไป2จะบอกว่าตอนนี้เป็นเวลาตี 4 <laughs> ฉันคงกำลังง่วงๆแน่ๆเลยอะทุกคน เดี๋ยวเราเล่นการนี้กันค่ะ Wormhole Gatekeeper นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะมีสถานะ Blue Eye ด้วยนะคะ แล้วเมื่อจบ turn นะคะ player ทั้งสองฝ่ายทั้ง plant และซอมบี้นะคะ จะจั่วการ์ดพิเศษขึ้นมาอีก1ใบค่ะ เอาวางไว้ตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเล่นการนี้ทุกคน ปูพื้นอีกรอบหนึ่งปูทับอันนี้ค่ะ ทับพื้นของ plant โอเค อ่ะ เปลี่ยนพื้น น่าจะชนะแล้วแหละทุกคน เพราะว่าตัวนี้นะคะ มี Overshoot 2 เอ้ย Overshoot 3 นะคะ ตัวนี้ยิงไปครั้งแรกเนี่ย ก็จะติด meter block แล้วตัวนี้Overshoot ไปก็จะชนะเลย ปั๊บ แปลงร่าง ซอมบี้ โอเค แล้วตัวนี้ก็มี Overshoot 3 damage ชนะแล้วค่ะเรียบร้อย โอเค ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ติดตามชมนะคะ ฉันไปนอนแล้วดีกว่า <laughs> อ่ะ บ๊ายบาย อ่ะ เดี๋ยวดูการ์ดก่อน ได้การ์ดอีกแล้วการ์ดดีนะคะ แต่มีแล้ว โอเค เรียบร้อย ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมจ้า บ๊ายบาย